วันนี้มานั่งรถม้าที่ลำปาง
เหรอ
ให้มองแต่ข้างหน้าอย่างเดียวครับผม
ทำไมตาบอด
เอาก็มันปิดตา ม้าลำปางมันตาบอดต้องปิดตา
นี่เป็นซุ้มเมืองเก่าครับเป็นเขลางนครครับ
ซุ้มเมืองเก่าอันนี้ซุ้มเมืองเก่า
เป็นแม่น้ำวังครับผม
นี่ไงซุ้มเมืองเก่าครับ ซุ้มเมืองเก่า วัง อะไรวะทำไมมีตรงนี้มือมึงนี่ กูก็ยังงงเอ๊ะทำไมมันมีมือ อ๋อ คนทำไม้คนแรกของลำปางเลยครับ
บ้านหลุยเป็นเรือนไม้โบราณกึ่งปูนทรงปั้นหยาสองชั้น อดีตบ้านของหลุยส์
วัด
ที เดียวโนเว่นมีกลิ่นอายโคโลเนียล ด้านหน้ามีมุขแปดเหลี่ยมยื่นออกมาหกด้าน ตีเกล็ดไม้ระบายอากาศโปร่ง
คนที่มาทำป่าไม้คนแรกของเมืองไทย
พร้อมบาน หน้าต่าง
ฝรั่ง
มองเห็นได้โดยรอบ
ที่มันมา
ตัวเรือนด้านล่าง
ทำลายธรรมชาติของเมืองไทย
ก่อด้วยปูนซุ้มประตูโค้งแบบฝรั่ง
คุณนาย ไปถ่ายเจ้ หันหน้ามาถอดหน้ากากเลยผมถ่ายให้เจ้หน่อยโหคุณนายมา
พร้อมช่องระบายอากาศไม้แกะสลักที่ละเอียดสวยงาม
เยี่ยมมาบ้านเหรอคะ
ด้านข้างมี
ดูคุณนายโอ้โห
อาคารสำนักงานเก่า ปัจจุบันอยู่ในความดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือ
ถ่ายคุณนายหน่อย
มอง
บน
คุณนายยิ้มเยอะๆ
นี่มองนี่แล้ว
ประวัติหลุยส์ทีเดียวโนเว่นเป็นบุตร
นะคะ โอเคค่ะ
คนสวนถ่ายไม่ดี
ชายของแหม่ม
เดี๋ยว
นะเดี๋
แอนนา
ต้องให้มันติด
ยวไม่ให้
เดี
บ้านหน่อย
รางวัลนะ
ยวโนเว่นพระอาจารย์ฝรั่งของบรรดาเจ้าฟ้าในพระบรมมหา
เฮ้ยคุณด้วย
ไอ้เหี้ยอ๋อ
ราชวัง อาศัยอยู่ในพระราชวังของพระเจ้ากรุงสยามรัชกาลที่
มานั่ง
4 เดินทางออกจาก
ไปคุณนายไปนั่งไปคุณนาย
สยามพร้อมมารดา
เดี๋ยวคนสวนเขาจะถ่ายให้
ขณะอายุได้ 12 ปีเมื่อพ.ศ.
สวย
ใหญ่จะได้นั่งฟากหน่อย
ไม่ขึ้นเฮ้ยแล้วมันจะเห็นหน้าเหรอไอ้ฮุงต้องโผล่หน้ามา
2427 มิสเตอร์หลุยถูกติดต่อจาก
เอ้ยช่องนี้
บริษัทบอร์เนียวให้เป็นตัวแทนของบริษัท ตอนนั้นอายุประมาณ 29 ปี
ไม่เห็นหน้าเองเลยฮุง
มีหน้าที่เข้าไปเจรจาขอรับใบอนุญาตป่าไม้
ก็มันไม่มันใส่หน้ากากแล้วจะเห็นหน้ามันได้ไง
รวมถึงจ้างเหมาให้คนเข้าไปทำป่าไม้ที่ได้รับอนุญาตตลอดจนรับซื้อไม้จากพ่อค้าไม้พื้นเมืองส่งต่อไปยังกรุงเทพ
ถอดหน้ากากดิ อ้าวเร็ว หันหน้าออกมาเยอะๆหน่อยโผล่มา
กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2447 อายุ ได้ 49 ปีมิสเตอร์หลุยได้ยุติบทบาทในฐานะผู้บริหารธุรกิจในกิจการที่เขาสร้างขึ้น ได้มอบ การบริหารงานที่สำนักงานจังหวัดลำปางให้ลูกน้องเป็นคนดูแลแทน ภายหลังมิสเตอร์หลุยได้ย้อนกลับจากอังกฤษอีกครั้งเพื่อ จดทะเบียนตั้งบริษัทหลุยทีเดียวโนเว่นเป็นบริษัทมหาชนข้ามชาติ
มึงต้องปล่อยมือด้วย
ซึ่งประกอบกิจการอยู่จนถึงปัจจุบัน
แล้วเดี๋ยวไอ้ซุงมันก็ปล่อยแล้วน้องมัน
มิสเตอร์หลุยได้กลับมาสยามครั้งสุดท้ายเมื่อพ.ศ. 2457 และได้กลับไปอังกฤษอีกครั้งก็เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพอดี
ไอ้ฮุกไปสกอยข้างนู้น โน้นไม่เป็นไรหรอก
เอาหุ้งคนละข้างพอดีเลย
ทำให้เขาไม่สามารถกลับมายังสยามได้อีกเลยจนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่
อ้าวหันหน้ามา
17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2462
เดี๋ยวก่อนกดผิด
เดี๋ยวนะพี่ขอโทษทีนะพี่
เนี่ยมันอ๋อมันเห็นนิดนึง
เห็นนี่บอกแล้ว
เห็นนิด
เห็นแต่ข้างหน้าถนน
เอาหุ้งออกเอ้ยเอาวัดออกมาหุ้งออกวัดออกไป
น่าสงสาร
ไม่เอามึง
นี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
นนท์ค่ะ
นนทบุรีเนาะ
ค่ะ
ไปเที่ยวไหนมาไปเชียงใหม่มายัง
ยังค่ะมานี่แหละ
อ๋อที่มาที่ลำปาง
เชียงใหม่กับลำปางใครคัตเตอร์ใหญ่กว่ากัน
เชียงใหม่ใหญ่
ใหญ่เหรอ
ครับผม
แล้วลำปางไม่ใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่เป็นเมืองเล็กๆลำปาง พะเยา
อาฮุงหันมาหน่อย
สอง อ๋อขวามือบ้านเสาร้อยต้น
ขวามือหรือซ้ายมือ
ขวามือ
ขวามือเหรอ
อันนี้บ้านเลขที่หนึ่งทางซ้ายมือ
อ๋อทางนี้บ้านเลขที่หนึ่ง
เขาบอกว่าอยู่คนละ
อันนี้บ้านร้อยปี
ร้อยเสาร้อยต้น
สาวร้อยต้น
แล้วก็ซอยนี้ไปเสาร้อยต้น
เออ ไม่ได้ผ่าน
เข้าซอย
แล้วเขาพาไปวนไหมค่ะไม่มีอะไร
ไปวัด
วัดอะไร
พระแก้วดอนเต้าอ่ะ
อ๋อพระแก้วอะไรพระอะไรแก้วเต้าเออ
แก้วดอนเต้าเขาบอก แล้วก็จากวัดพระแก้วดอนเต้าก็ไปวัดคงสนุกอ่ะ